ไม่ได้ว่าออกทุกวันแล้วเนาะมันก็มีวันออกวันไม่ออก
ครับ ครับ อ๋อ แต่ตอนนี้ พี่จ๊ะเอ๋ก็จะคิดแผนว่าออกรถ
ครับ
ออกรถมอไซค์
นั่นแหละจะทำพ่วงข้าง
แล้วไปทำพ่วงข้าง
ครับ
ครับ
ติดใส่หลังคงหลังคาให้ลูกชายขับ
อืมให้ลูกชายขับแบบเลาะตามหมู่บ้านประกาศนวดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ออกพื้นที่อะประมาณนี้
ครับ
แล้วเรามีลูกแล้วเราก็ให้ลูกขับไป
ครับ
แล้วก็ไปด้วยกันยกแก๊สยกอะไรขึ้นรถเผื่ออยากกินมะม่วงมาม่าก็เปิดแก๊สต้มเลย
ครับ
แต่โครงการผมอะความเออ
โครงการโครงการต่อไปเนาะแต่ตอนนี้เก็บเงินก่อน
ใช่ ตอนนี้ตอนนี้คือซาเล้งก็มีมีอยู่ที่บ้าน
สัก อืม
แต่อันนั้นคือว่าไว้ทางนู้นคือแม่ผมต้องขนหลานไปโรงเรียนไง
ครับ
ต้องเอาซาเล้งขนหลานหลานก็ลูกผมคนหนึ่งหลานคนหลานชายคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ลูกหลานชาวบ้านอีก
ครับ
คือว่าเขาให้แม่ผมไปส่งเขาให้เดือนละสองร้อย
อืม
ค่าไปรับไปส่งนะคือก็
ครับ
ซาเล้งก็ไปกันสี่ห้าคนน่ะ
ครับ
แม่ก็รับจอบกับหลานคนอื่นด้วยไง
อ่า
เดือนละสองร้อยคนนู้นสองร้อยคนนู้นก็สองร้อยพอได้ค่าน้ำมันนะ
ครับ ครับ
แล้วผมว่าจะหามอไซค์
เอามือหนึ่งหรือมือสอง
ก็ค่อยแต่แต่ถ้ามีเงินอ่ะผมจะคิดมือหนึ่งเลยแต่ถ้า
อืม
เงินน้อยเราก็สมมติว่ามีคนมาขายให้เงี้ย ก็จะเอาซื้อต่อเขาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มาซื้อพ่วง
อืม
แต่สภาพมันขี่ได้อะ
ครับแต่ตอนนี้แต่
ทะเบียน ทะเบียนขาดอะไรไม่ไม่สำคัญเพราะว่าพ่วงข้างไม่ต้องมีทะบงทะเบียนก็ได้
อ่า ครับ
ถ้าเรามันเป็นรถหากินไม่ได้เป็นรถรับจ้างเนาะ
ครับ
ซาเล้งผมที่บ้านก็
แต่
ผมซื้อต่อเขาดิ
อ
เขาขายืให้หมื่นหนึ่ง
ม อืม
ซื้อต่อกับคนเก๋เป็นเวฟร้อยอ่ะ
อืมครับ
แล้วก็ไปทำพ่วง
แต่นี้ก็ถ้ามีรถพ่วงก็จะสะดวกสบายก็เหมือนว่าขยายธุรกิจ
ขยายได้นั่นแหละ
ของตัวเองใช่ไหม ครับ
แต่ตอนนี้
ก็ เก็บเงินก่อน
ไปแบบ เก้าเก้าก่อน
อืมไปก้าวไปทีละนิดทีละหน่อยใช่ไหมพี่อืม
เก้าเก้า
ยังไม่เต็มร้อย
ใช่เดี๋ยว เพราะว่าการที่เราเป็นหมอนวดมันไม่ใช่อยู่แค่นี้
ครับ
มันต้องขยายไปเรื่อย
ครับ
นั่นแหละจากเอาพอมีเงินแล้วเราก็ซื้อรถซื้อพ่วงข้างเหรอ
ครับ
แล้วก็ เผลอๆไป อาจจะมีสาขาสองก็ได้อ่า
ครับ
แล้วลูกชายก็จะสอนให้เป็นหมอนวดด้วยไง
ครับ
อืม ไม่ต้อง
อ๋อลูกลูกชายนี่อายุเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้เรียนป หก
ปหกละ
อืม
แต่แต่พี่จ๊ะเอนี่มีลูกกี่คนละ
แต่ ผมอ่ะมีลูกกับเมียคนเดียว
คนเดียว
สามขวบครึ่งสามสามขวบแปดเดือนอ่ะ
อืม
แต่ไอ้ไอ้ลูกที่ว่าป หกนี้ลูกติดเมีย
อ
เรียนอืยู่นนเจริญ
ม อืม
ว่าจะให้เรียนสมองเขา มันไม่ตั้งใจเรียนมัน
อืม
ไม่เอาอ่ะ
อ
คือว่าจะให้จบแค่ป
ืม
หกพอ
ครับ แล้วพี่จ๊ะเอ๋ก็จะสอนเขาเป็นหมอนวด
ครับ
อืมครับ
เพราะว่าเวลาปิดเทอมปิดอะไรมาอยู่กับแม่เขาเขาก็สอนเด้
ครับ
แม่เขาก็เป็นหุ่น
แม่แม่คนไหนแม่คนนี้ไหม
แม่คนนี้แหละ
อ่าครับ
แล้วเขาแม่เขาก็เป็นหุ่นผมก็บอกนี่ต้องไล่เส้นนี้ แต่เขาก็นวดดีเหมือนกันนะ
ครับ
ผมถามเมียเป็นไงเออก็ใช้ได้อยู่นะ มันขาดแค่นิดเดียวความตั้งใจความอะไรเงี้ยอดทนอดกั้น
ครับ ครับ
กว่าจะนวดได้แต่ละชั่วโมงต้องมีความอดทนอดกั้นเด้
ครับ นี่ครับ ก็ เอฟ ซี ก็
อืม
อนาคตต่อไปพี่จ๊ะเอเนาะ
ครับ
ก็จะมีการวางแผนซื้อพ่วงข้างครับครับ
คือพ่วงข้างให้ลูกชายขับ
ให้ลูกชายขับแบบเลาะตามหมู่บ้านนวดนอกสถานที่เนาะ
อืมเพื่อ แบบเผื่อมีผู้ป่วยติดตรงติดเตียงเราก็เอ่อบริการถึงที่
อืม บริการถึงที่ มันจะได้สะดวกสบายเราด้วยเนาะ
อืมชั่วโมงละร้อยเหมือนกัน
ครับ
อืมไม่เอาแพง
ไม่เอาแพงครับ ก็ช่วงนี้อยู่โปรโมชั่นอยู่
อืม
<laughs> นวดหนึ่งชั่วโมงก็แถมครึ่งชั่วโมงครับ
ใช่
แต่ก็
แต่ยังเดินนวดอย่างเงี้ยใครไม่มีตังค์ก็นวดได้
ครับ
แลกข้าวทรงข้าวสารได้หมด
ครับ
ขอให้เลยเพราะว่าเราได้เงินเราก็ซื้อข้าวสารเหมือนเดิม
ครับ
ถ้าใครเออ
แบบว่าคนแก่จะมานวดอย่างงู้นนี้อย่างนี้แบบเงินไม่พออะไรก็เอาข้าวมานี่ได้ใช่ไหมอืม
อ่า อ่า ข้าวข้าวเลขนวดข้าวก็ได้
ครับ
เลขข้าวนวดเลขข้าวก็ได้
ครับ
อะไรที่มันกินได้เลขไก่เลขไข่ได้หมด
<laughs> ได้หมด <laughs> ได้หมด
ได้หมดครับ แต่ก็มีค่าครูสักห้าบาทอืม
อันนี้ก็ ครับ แต่ค่ามือค่าฝีมือหมอเนาะ
ครับค่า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 ครูเขาเรียกขึ้นครู
ครับ ค่าครูอืมขึ้นครู
แล้วก็เออเลขข้าวสารเลขอะไรได้หมดโอ้แต่ก่อนผมอยู่บ้านเนาะที่บ้านผมมีพ่วงใช่ไหมล่ะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ลูกปิดเรียนนะไปแล้วครับ เดินขับมอเตอร์ไซค์ลูกพาไปนวดตามวัด ได้ชูรสน้ำปลามั่งข้าวสารปลากระป๋องมาม่าบางทีไปตามบ้านก็ได้ไก่ ได้ปลาร้าอย่างเงี้ย
ครับ
ข้าวสาร บางบ้านเขา
นี่ผ้าห่ม
ฐานะดีเนาะเขาก็ถามว่ามีพัดลมใช้ไหมที่บ้าน
ครับ
ก็มีแต่มันพัดลมเก่า
ครับ
เขาก็ให้พัดลมมา
อ
อืมืคือเขามีหลายตัวไงเขาก็ให้เขาสงสาร
ม ให้ สงสาร
ครับเขาก็ให้พัด
เขาก็ช่วยเหลือเราเนาะ
ใช่เขาก็ให้พัดลมมาไปเปิด
ครับ ครับ
ขนาดเมียผมตั้งท้องอ่ะผมยังพา เมียขึ้นรถไปด้วยอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ แต่ผมจะนวดคนเดียวเมียก็นั่งเล่น
อื ม เมียก็นั่ง
ในรถ
อืม
บางทีก็
ไปไหนไปกันใช่ไหม
ไปไหนไปด้วยกัน
ครับ
ก็ห่อข้าวห่ออะไรขึ้นรถไปน้ำกินกระติกใส่น้ำแข็งไป
ครับ
ไปเรื่อยๆวันบางวันก็ได้
ครับ
บางวันก็ไม่ได้ แล้วแต่บางวันก็ได้แต่พวกข้าวสารอาหารแห้งอย่างเงี้ย
อื
อืม
ม
ตังก็ได้นิดๆหน่อยๆ
ครับ
พอได้ใส่น้ำมัน
ครับ แต่ถือว่าอยู่อย่างนี้ก็โอเคเนาะ
เดี๋ยวอยู่อย่างงี้โอเคเดี๋ยวผมไม่ไปไหนหรอกเพราะว่า
แต่แต่ก็มีอนาคตจะติดกล้องวงจรอยู่ครับ
กับ จะติดกล้องให้คนตาดีให้น้องสาวดูให้
ครับก็ไว้ป้องกันเราครับ
เพราะ ใช่เพราะว่าเมื่อเย็นก็มีเหตุนิดหนึ่งแล้ว
ใช่ อืม
แต่ผมไม่รู้ผมมารู้ตอน
ครับ
ตอนที่เข้าไปแล้ว
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ก็
อืมมัน แบบนี้มันมีอยู่
ก็เหตุเหตุเหตุแบบนี้ครับใครก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับ
แต่
ผมบอกผมบอกเลยนะแบบว่า
แต่มันก็ มันต้องมีอ่ะ
ครับ
แต่เราก็พยายามแบบ อย่า ไปนี่มาก
ครับ
เขาดึงไป เราดึงออก
อืม ครับ
แล้วเมียผมว่าไม่ใช่หมอนวดน้ำนะ
อื
ทำอย่างนี้ให้เกียรติผู้หญิงมั่ง
ม อ
ผมืกำลังนั่งซักผ้าอยู่ตรงนู้นเลยเราะโอไอเราะบอนั่นแหละ
ม อืม แต่ก็ ต้องสงสารคนนวดด้วยนะครับ <laughs> เนาะ
ใช่
ก็ฝากฝากไว้นะครับที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามานวดนะก็ ไม่ไม่สมควรเนาะ
อืม
มัน อันนี้ครับ
แต่ ก็เมื่อเย็น
เป็นเป็นภาพไม่ดีเนี่ย
มัน เมียผมนวดอยู่สองคนเนาะสองต่อสองเนาะ
ครับ
ผมก็มัวแต่อยู่ข้างนอกแต่ถ้ามีลูกค้าเตียงข้างเตียงอะไรก็ไม่กล้าหรอก
ครับ
แต่นี่แหละผมอ่ะจะจะติดกล้องแน่นอน
ครับ
ผมจะ เดี๋ยวหาว่าโมกล่าวหาเราต้องมีหลักฐาน
นั่นแหละแต่เราต้องมีหลักฐานใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะดูเอ่อพี่จ๊ะเอ๋ตักน้ำนะครับผมก็อยากจะรู้อยากให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าพี่จ๊ะเอ๋ตักน้ำยังไง ผมเดินเข้ามาผมไม่เห็นใครเลยนะเห็นแต่โอ้พี่จ๊ะเอ๋นั่งอยู่ข้างบ่อน้ำ
อืม ผมอีรถไข่ลูกค้าบ่ ผมเห็นไม่อยู่หรอหรอโอ้ข้าววันนี้ก็ <laughs> เมื่อวานก็มาส่งของนี่ไปไหนเนาะ
<laughs> อ่า
เอาผัวไปไปนวดเหรอเออนู่นนี่ผมอยู่นี่ <laughs> อ๋อมาทำอะไรเหรอซักผ้า
เออ ซักผ้า เราก็ จะดูพี่จ๊ะเอ๋ตักน้ำครับเดี๋ยวแล้วผมก็จะไปธุระต่อ
คือ ผมอ่ะ เป็นคนที่มีฐานะ
อืมคนที่มีท่าน
ขนาดเครื่องซักผ้ายังเครื่องซักผ้ามือถือ
<laughs> อ๋อมือแล้วถือใช่ไหมโอ
อืมเครื่อ้งซักผ้ามือถือ
ต้องตามมุกแกให้ทันนะครับผมบอกเลยแต่เอฟซี
อืม เครื่อง
เขาก็ชอบมากนะว่าพี่คนพี่จ๊ะเอ๋นี่เป็นคนอารมณ์ดีมากครับ
เดี๋ยว ดูยากัน
ผ้าห่มนั้นก็เอามาฝากพี่จ๊ะเอ๋นะ ผมเขาบอกว่าแบบผ้าห่มอันเนี้ยผมได้สองคนนะครับพี่จ๊ะเอ๋บอกว่าชอบเลย
อืม
ขย่อไปขย่อมาดี
อืม
นะครับไปดูพี่จ๊ะเอ๋อ่าคลิปหน้าครับ
แล้วก็ไอ้นั่นน่ะแต่ก่อนนะ
ตักน้ำ
แต่ก่อนผมใช้ตู้เย็นมือถือด้วยนะ
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ